สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับมาเจอกันในคลิปที่2นะครับพี่ๆกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่2เดือน6 2566 ก่อนเข้าไปรับชมนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่า18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผม ก็แนวทางของเราเมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้าย มาแค่เลขวิ่งนะครับพี่ๆเลขวิ่งแล้วก็เลขตารางเนาะใน1คู่นะครับก็เลขวิ่งนี่มาแต่ว่าตัวประกบคู่ไม่มานะครับผมเนาะผม <coughs> ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ เมื่อวานนี้9เนี่ยมาแต่เข้ามาอยู่ข้างหน้านะครับเนาะ ไม่มานะครับผม ก็1นะครับ1เนี่ยถ้าเกิดใครเอาไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าในรอบ เฉพาะกิจนะครับก็คือ1 2 2 1เนาะถ้าเกิดใครเอาไปวิ่งนะครับในรอบนี้ ส่วนในเลขตารางของเรานะครับเลขตารางของเราก็คือ เข้า2รอบเนาะ เข้า2รอบก็คือในรอบพิเศษนะครับ84นะครับผมนี่เลย84แล้วก็ในรอบ VIP 64นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะ ขาดแค่เลข2นะครับเมื่อวานนี้ถ้าเกิดมีเลข2เนี่ยผมว่า น่าจะได้เฮนะครับน่าจะได้เฮกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะเลขเด่นตารางนะครับ บางท่านก็ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับ ชอบจับวินเพราะว่าเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อวานนี้ก็มานะครับแต่ตรงนี้ไม่มาเนาะมาในเลขตาราง2คู่ เมื่อวานนี้ก็ลองใช้ดุลพินิจดูนะครับพี่ๆก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมนะครับก่อนจะไปรับชมก็ขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับบ้านโชคอนันต์999นะครับใครที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับพี่ๆบ้านนี้แอดมินใจดีนะครับผม ฮานอยนะครับ โค้งสุดท้ายให้ไปที่เลข0เลข9เลข5เลข6เลข7เลข2นะครับผม วันนี้ในโค้งสุดท้ายตัววิ่งนะครับ ผมให้วิ่งไปที่9ลูดไปที่5นะครับผม90 92 96 97 50 52 56 57นะครับผม ตัวเน้นของเรานะครับให้ไปที่90 52 52 50นะครับ แล้วก็ 97 นะครับพี่ๆ เลขตารางก็นี่เลยนะครับ อย่างที่บอกถ้าใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้ ลองมองแล้วจับวินได้นะครับผม หลักร้อยนะครับพี่ๆหลักร้อยผมให้ไปที่เลข0นะครับ 0 9 0 0 5 2 นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆน้องสลับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายเลขเด่นตารางนะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับ ในช่วงเย็นเราก็มีนัดกันที่เพื่อนบ้านนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ